สวัสดีครับท่านอาจารย์คมครับ
ครับครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกท่าน
ก่อนจะเข้าเทปเนี่ยท่านอาจารย์คมไปทำพิธีลงหน้าทองให้ลูกศิษย์นะครับ
ครับผม
ท่านอาจารย์คมลงหน้าทองทุกวันไหนครับอาจารย์
จันทร์พุธพฤหัสศุกร์ ลงณฉัพพรรณรังสีหรือว่าณหน้าทอง
ครับ
ลงสาริกาลิ้นทองลงฝ่ามือทองโภคทรัพย์ ที่สำนักจะลงสามอย่าง นะ แล้วแต่ใครจะลงอะไรหรือจะลงครบสูตรทั้งสามอย่างก็แล้วแต่
ลูกศิษย์ของอาจารย์เมื่อกี้ที่มาเนี่ยฮะอาจารย์ เป็นคนหน้าตาดีนะผมถามนิดนึง
เขาก็หน้าตาดี
ครับคนหน้าตาสวยแล้วทำไมจึงต้องมาลงหน้าทองครับท่านอาจารย์
ก็ ถือว่าเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลก็แล้วกันนะ เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล แล้วก็ อาจจะลงเพื่อสร้างความมั่นใจก็ได้นะ ไอ้เรื่องความศักดิ์สิทธิ์เรื่องอะไรนะ เขาก็อาจจะมีความเชื่ออยู่บ้างแต่จะเต็ม 100% หรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
แต่ที่แน่ๆก็คือลงแล้วเกิดมีความมั่นใจเพิ่มขึ้น
เห็นอาจารย์ท่องมนต์คาถาที่อาจารย์ท่องนั้นเขาเรียกว่า คาถาอะไรครับอาจารย์
มันเป็นสูตรไง สูตรการลง
อ๋อครับ
สูตรการลงแต่ละอย่างละอย่างมันจะต้องมีสูตรมีขั้นมีตอนของมันนะถ้าตามตำรับตำราโบราณ
ครับ
ไม่ใช่แค่เอาทองมาแตะหน้าผากแล้วเป่าเพียงเดียวมันก็คงไม่ใช่ เพราะว่าตำรับตำราตั้งแต่โบราณทุกอย่างมีขั้นมีตอนหมดนะมันต้องมี1 2 3 4 5นะ ไล่ไปเรื่อยๆเป็นลำดับเป็นลำดับขั้นตอนของมัน เราศึกษามาอย่างนี้เราก็ทำตามอย่างนี้ใครศึกษามาอย่างไรก็ทำไปตามตำรับของแต่ละท่านแต่ละคนไป
วิชาพวกนี้เข้าใจว่าน่าจะสืบทอดกันมาเป็นร้อยๆปีนะอาจารย์นะ
ก็ตั้งแต่สมัยอยุธยา
โอ้โห
เพราะตำรับณตัวนี้มันเป็นของประดู่ลงธรรม
อ๋อครับอาจารย์
มันเป็นตำรับของสำนักวัดประดู่ลงธรรมอยุธยา
ครับ
เพราะว่าไสยศาสตร์ไทยเนี่ยมันกำเนิดและนิยมกันจริงๆยุคกลางๆอยุธยา ตั้งแต่นั้นมาเรานิยมไสยศาสตร์และโดยเฉพาะพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ถ้าก่อนจากนั้นไปนะพระภิกษุสงฆ์ทำไสยศาสตร์ไม่ได้ไม่ว่าอะไรทั้งสิ้น พระวินัยห้าม
ครับ
แล้วกฎกติกาบ้านเมืองเขาก็ห้ามสังคมไทยยุคนั้นก็ห้าม แต่พอมายุคกลางอยุธยาถึงปลายอยุธยา พระสงฆ์ไทยเริ่มหันมาทำไสยศาสตร์ และมาทำไสยศาสตร์กันจริงจังยุครัตนโกสินทร์นี่แหละและโดยเฉพาะตั้งแต่สมัยนู้นเลย 2460 ขึ้นมา ก็ยังไม่นานเท่าไหร่หรอกประมาณ100 ปี
ครับ
โดยประมาณนะ และโดยเฉพาะช่วงไหนสงครามไงช่วงสงครามโลกเกิดทุพพิฆภัยเกิดภัยอันตรายอะไรต่างๆข้าวยากหมากแพงชาวบ้านและประชาชนเดือดร้อนวุ่นวายไม่มีที่พึ่งทางใจ พระหลวงปู่หลวงพ่อเกจิคณาจารย์ทั้งหลายทั้งก็สร้างพระเครื่องบ้างเครื่องรางของขลังต่างๆบ้างแจกให้เป็นขวัญกำลังใจและเอาไว้คุ้มครองตนเอง เพราะสังคมไทยเรามีความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องสิ่งเร้นลับเรื่องของศักดิ์สิทธิ์เครื่องรางของขลัง เราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์สามารถที่จะปกป้องคุ้มครองเราได้ นะในความเชื่ออันนี้นี่เองเราจึงนิยมห้อยพระแขวนพระกัน นะสองเราจึงนิยมใช้เครื่องรางของขลังต่างๆนะอันนี้มันเป็นความเชื่อที่ฝังรากลึกอยู่ ไม่มีการที่จะล้างออกได้ยังไงก็ไม่มีทาง นะแม้กระทั่งพระเองท่านก็ยังต้องเหน็บ นะทุกวันเนี้ย
ใช่ครับ
พระภิกษุสงฆ์ไทยเราเนี่ย องค์ไหนที่นั่นหน่อยเขาก็จะเหน็บติดอังสะ แล้วบางรูปเนี่ยก็โอ้โหห้อยคอกันเลย
ครับ
ก็มี
อืม
ก็ด้วยความเชื่อนะด้วยความเชื่อความศรัทธา มันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกนะเพราะความเชื่อเหล่านี้ นะที่ถูกตาหน้าว่างมงายงมงายขอถามว่ามันไปทำความเดือดร้อนให้บ้านเมืองไหม
ไม่ได้ทำ
ทำความเดือดร้อนให้สังคมไหม
ไม่เลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีโทษเลยความเชื่อพวกนี้